จากเราท่านได้คิดมุ่งมั่นคาดหมายในทุกๆประการเจริญแล้วด้วยลาภอับแล้วด้วยยศปรากฏแล้วด้วยชื่อเสียงคณะศิษยาสานุศิษย์คณะศรัทธาเจ้าภาพทุกๆท่านนะที่ได้เดินทางมาวัดพิพัฒน์มงคลนะได้มาเห็นก็เป็นบุญตาได้มาอนุโมทนาก็อิ่มบุญอุ่นใจ ทำบุญสร้างบุญทำกุศลสร้างกุศลนะร่วมเป็นเจ้าภาพในโครงการงานบุญงานกุศลสถานอารามวัดพิพัฒน์มงคลนะด้วยบุญหนุนนำที่คุณผู้มีจิตศรัทธาสาธุชนได้เดินทางมาถึงแล้วนะประสงค์สนใจจะร่วมทำบุญ นะซื้อที่ดินถวายวัดนะหรืออยากจะหาดูชมสินค้าของฝากนะก็เรียนเชิญได้นะด้วยความยินดีที่ทุกท่านมาถึงแล้วนะมาเห็นมาดูมาชม นะขอเชิญคณะทุกท่านนะถ้าไม่สะดวกจอดรอกันก็เลี้ยวซ้ายได้ขวาได้คุณเก๋ได้เลยนะแต่ทำข้างเอาไว้นะเดี๋ยวไม่หวาดเสียวนั่นเองนะบางทีอาจจะใส่รองเท้ายี่ห้อเหมือนกันนะก็ดูดูเอาสินะเจ้าหน้าที่ดูให้ไหวนะว่าจะเจอนะและคณะศรัทธาสาธุชนท่านใดนะจะตรงมาดูท่านที่จะเลี้ยวซ้าย ขออนุโมทนาบุญคุณเมตตาปางรอดนะร่วมเป็นค่าพระทหารเป็นพระหนึ่งร้อยบาทถวายที่ดินสองร้อยบาทรวมยอดจตุปัจจัยสามร้อยบาทคุณแม่บัวลอย
เราไม่ต้อง
พึ่งเมือง พร้อมทั้งครอบครัวร่วมเป็นค่าถวายที่ดินถนนที่ทำบุญถนนวัดสองร้อยบาทนะขออนุโมทนาบุญทานการกุศลสาธุชนทุกท่านด้วยความศรัทธาใจจะเลื่อมใสจิตที่เมตตานะร่วมอนุโมทนาบุญทานการกุศลกับทางวัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้นะร่มอารามสวยงามศิลปะอันทรงคุณค่าที่งดงามเก็บภาพถ่ายไว้เป็นภาพที่ระลึกและทางวัดก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญขอบพระคุณทุกทุกท่านนะถือว่าทุกท่านเป็นส่วนหนึ่งในโครงการงานบุญวัดพิพัฒน์มงคล
มา ภาพมันออกมาสวยดีกล้องอันเนี้ย
นะให้สวยงามให้มี
ใช่ว่ากล้องมันสวย
เนี่ย
ศิลปะอันทรงคุณค่า
แต่นี่สว่างอันนี้เห็น
ศึกษาวัฒนธรรมประเพณีของชนชาวล้าน
คือแบบธรรมชาติเลยเนี่ย
คือเรื่อย
นาไทย
ตาไม่เห็น
ไปไหนแล้ววะ
ณวัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้นะมีสิ่งที่ดีคิดที่ดีทำในสิ่งที่ดีนะสิ่งที่ดีย่อมคืนสนองสู่ตัวตนของท่านนะบารมีนะพระพุทธรูปทองคำบารมีธรรมพระมงคลพัฒนาพิธาน
เออ
นะปกปักรักษาให้ทุกท่านนะมีความสุขหายพ้นจากความทุกข์ประสบความสำเร็จทั้งธุรกิจการงานสำเร็จนะในโอกาสเวลานี้หากท่านประสงค์สนใจจะร่วมทำบุญของมงคล
นี่คืออะไรเนี่ย กระดิ่งขอโชคลาภ ไม่ต้องเขียนแล้ว
วัตถุมงคลนะแหวนมงคลกำไลมงคลปีหกเก้าหลวงพ่อกุมารได้อธิษฐานจิตบารมีพุทธาภิเษกนะกำไลเมตตาพุทธคุณกุมารท่านเรียนเชิญทำบุญได้นะที่ด้านในอาคารหอ